ไปเลยทุกคน
สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ น้องจันเจ้ามาอาบน้ำกันนะคะ วันนี้นะคะจะมาเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงออกให้
ตักบดทุ่ง
หมดไปจากคุณพ่อคุณแม่นะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญที่มาเติมคะแนนให้น้องนะคะ
เป่า เป่า เป่า
ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจโอ้ เต็มหน้าแม่ควานเลยนะคะ
หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคร
อืมั
บพ่อแม่ที่เติมคะแนนเข้ามานะครับตักเป่า
หมดทุกข์หมดสุขหมดโรคหมดภัยนะคะเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ
ไปตักบดทุกวัน
ออกไปนะคะ จากชีวิตของครอบครัวนะคะ
เป่า เป่า
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงนะคะ ออกไปจากชีวิตและครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกทุกท่านเลยนะคะ
ตักมา
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเลยนะคะ
เป่าลุงเป่า
เปียกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปกินผลไม้ต่อนะคะ น้องก็จะมาทานผลไม้นะคะ คะแนนนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เติมคะแนนเข้ามาให้น้องนะคะ นี่นะคะ แม่ควานป้อนให้แล้วนะคะ ส่วนแบ่งของน้องนะคะ แม่ควานป้อนให้แล้วนะคะ น้องจันเจ้านะคะ อาบน้ำเย็นๆนะคะ ชื่นใจแล้วก็มาทานผลไม้หวานๆนะคะ แล้วก็มีต้นสับปะรดด้วยนะคะ ให้คุณยายให้น้องๆได้ทานนะคะ น้องจันเจ้าของเรานะคะ ก็ทานอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ อิ่มหนำสำราญนะคะ พ่อแม่อิ่มบุญเนาะน้องช้างอิ่มท้องพ่อแม่อิ่มบุญนะคะ แม่ควานก็สุขใจนะคะ น้องช้างได้กินอิ่มนะคะ นอนหลับนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคะแนนทุกกำลังใจนะคะ ทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์นะคะ ของคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องช้างทั้งสี่เชือกของแม่ควานนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีนะคะ